ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา ยามรอบคือเก่าแล้วผมมื้อนี้ก็เป็นไม้ใหม่ครับผม ผมมาใส่ไว้สองหลังหมู่บ้านครับผมเนาะ ใหญ่มาใหม่ครับผมหมู่บ้านน้ำขึ้น แต่มื้อนี้น้ำลดลงไปแล้วพี่น้อง <laughs> มั่วยังสิเข้าบ่ครับผมเอามาใส่ไว้สองหลัง มาใส่คำๆครับผมว่านี่ยางรอบเบิ่งเห็นปลามันแล่นลงครับผม มันจะมีปลาขึ้นมาหาจับคูแท้ผมก็เลยมาใส่ไว้ ผมใส่น้ำกอหญ้าครับผมมามื้อนี้น้ำลดเลยพี่น้องโอ้เสียดายแฮง เดี๋ยวเบิ่งครับผมมาจากน้ำขึ้นมาหลายๆลดลงไปหลายปานใดครับผม ครับผมนี่ก็เป็นร่องรอยของฮอยน้ำที่เขาแห้งลงไปเด้อพี่น้อง ผมก็ใส่ไว้นี่ พุ่มนั่น หลังนึง แล้วก็ ไอ้ พุ่นอีกหลังนึงแต่บ่ฮู้ว่าสิมีปลาเข้าบ่ครับผมบ่รู้ว่าน้ำมันลดลงตอนใดเนาะก็มาใส่ไว้ ค่ำๆพี่น้องว่าน้ำฮอยน้ำมันขึ้นมานี่ ฮอยน้ำมันขึ้นมาครับผมแต่ก็บ่ลุ้นเบิ่งว่าสองหลังเอ้า เสียงๆครับผมแล้วหามีปลาภูเขาได้บ่ได้จังไดเดี๋ยวว่ากันครับผม ก็รอลุ้นว่าหาฝนตกมาผมก็เลยย้ายมาใส่สูงๆว่าน้ำเมื่อวานมันขึ้นมา ก็ย้ายมาจาก ทางล่างทางพู้นผุนน้ำมันท่วมพี่น้อง ย้ายมาสองหลังเมื่อวานครับผม มาลองเบิ่งว่าเอ้า แล้วหามีปลาภูเขาครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นไปยาน้ำกันครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นหม่องที่เฮามาใส่ครับผม น้ำหวานก็ขึ้นมาฮอดนี่จักหน่อยนึง ก็คิดว่าโอ้ปลาเป็นตะคอคือแต่ขึ้นมาหาจับคู่หากินแท้แถวป่าหญ้า ก็มาเบิ่งมื้อนี้โอ้ยน้ำไหลลงลดลงไปครับผม หลังจากใส่ทั้งรางหนีน้ำท่วมขึ้นมาสองมือปลาบ่เข้าน้ำท่วมฝนตกครับผม เลยมาขุดร่องใส่มีปลายังเขาบ่เนาะ เดี๋ยวมีปลาเขาผมก็สิใส่ไปเนี่ยผมพี่น้อง ซ้อมมึงก่อน มีบ่ล่ะ มึงพี่น้อง มียังเขาบ่ ยังโคโลแห้งๆนี่คือเก่าเสีย ซ้อมมึงก่อน ปลา <laughs> เป็นคลองนี่เนาะเดี๋ยวว่าน้ำขึ้นมาเบิดครับผมนี่ โอ้เฮ็ดเดากันคักเนาะ ก็เราว่ามันน้ำสิยังอยู่พุ่นนะ จากสิได้ย้ายลงไปใหม่นะผมนี่ ปลายังมันสิมาเข้า น้ำลดลงครับผม มีหยังนี่ แห้งโคโลอยู่เดี๋ยวก็สิใส่นี่ละหาฝนมันตก ก็สิบ่ทันย้ายครับผมเบิ่งก่อนถ้าฝนบ่ตกก็จังสิ ขยับลงไปซื้อพุ่น จักหน่อยครับผมแล้วสั่นก็สิขุดร่องลงไปให้น้ำมันขึ้นมา น้ำขึ้นมานี่เข้ามานี่ อุตส่าห์มาเฮ็ดไว้มาเมื่อวานน้ำขึ้นมาโอ้มีปลามาเข้าเถอะเด้อพี่น้อง แห้งไปเลยวะ อุตส่าห์หนีจากข้างล่างพุ่นเนาะ โอ้เดาครับ อ่ะผมพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปรุ่นอีกหลังนึงท้าพุ่นครับผม เดี๋ยวได้จักโตกับว่ากันจักเขาคือว่าเขาในพุ่มพุ่นผมพี่น้อง พุ่มทางหน้าจักสิมีปลาเขาบ่บุ น้ำแห้งลงไปปานนี้ขันปลามันเข้าก้อนก็โอเคครับผมไปพี่น้องรุ่นไปยันกันครับผม มาพี่น้องมาลุ้นกันครับผม โอ้ ลมแฮงครับผมพี่น้อง หม่องนี้ก็น้ำขึ้นมาเบิดครับผม ท่วมไปฮอดพุ้นละ เนินพุ้น ขาวๆ พุ้น มาเบิ่งนี่ ใส่ไว้พุ่มนี่ น้ำลดลงสิมีปลาหยังเข้าบ่ อาหารมีฟุกครับผม พี่น้อง มีปลาโดดครับผม ในลอบ มีปลาโดดในลอบพี่น้อง ฮอยบืนมาครับผม โอ้ หมานมาแล้วพี่น้อง มาขุดใส่ จักตัว โอ้โห หนึ่งตัว โดดเลย จักตัวละ โอ้ พี่น้อง สองตัว ตัวใหญ่กับตัวน้อยคู่หนึ่งครับผม โอ้ย คันฝนบ่ตก คันน้ำบ่ลดก็สิจวดอยู่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาเอาปลาออกกันครับผม ใส่ไปสองหลังพี่น้อง ยังมีความหมานอยู่ ก็บ่คิดว่าน้ำลดเลยล่ะ เห็นว่าน้ำมันหลายๆ ก็ โอ้ย ย้ายมาเบิ่งกันนะวะ มาขุดร่องเบิ่งในปุ่มนี่ มันก็เข้าอีหลีครับผม พี่น้อง โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ครับผม ตัวงามอยู่ คู่หนึ่ง ช่อน คู่หนึ่ง คู่หนึ่ง นี่ครับผม ขุดใส่ เข้ามาแล้ว สองตัว หลังหนึ่ง กะหมานอยู่พี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ย้ายลงไปพุ้นแล้ว หม่องมีน้ำแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> โอเคครับผม น้ำลดลงแล้ว เดี๋ยวไปเอาปลาใส่ถุงกันครับ ครับผม เช้านี้เฮาก็นี่แหละพี่น้อง ใส่ไว้ หมายใหม่ไว้สองหลัง ใส่ไว้มื้อวานแหละครับผม มื้อก่อนนี่แหละ แต่ว่าน้ำมันท่วม ผมเลยย้ายมาเบิ่งมื้อวาน มาย่างหาเลาะเบิ่งนำพุ่มนี่ว่าน้ำมันขึ้นมานี่ ก็เลยมาใส่ผมพี่น้อง เพราะข้างหลังเฮามันเปียกๆ ขึ้นมาเบิด มาเบิ่งเช้านี้จั่งได้ว่าแห้งขอหลอ แต่ว่าโอเคอยู่ ได้ปลาค่อมาสองตัว ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม เข้ามาคู่หนึ่ง เอากะหมานอยู่ เอาสองหลัง สองตัว หลังหนึ่งสองตัว หลังนั้นบ่ทันได้เข้า คิดว่ามันสิเข้าคักเลยเด้อ บัดนี้หม่องหลังแรกพี่น้อง ผมคิดว่าคันน้ำบ่ลด คิดว่าสิแน่นอยู่หม่องหั่น ปลาคือสิขึ้นมา ผมอ่านเกมแล้ว โอ้ ผิดพลาดอย่างแรงเลยครับผม น้ำลดลงก่อน แต่ว่าหม่องนี้มันก็ คุมมันดีแน่ ได้เข้า สองตัว โอเคครับผม คู่หนึ่ง ถือว่า ใส่ได้เนาะพี่น้อง สองตัว อันนี้ก็โอเคแล้วผม สองหลังเขา บ่ขาดแรงขาดงานนะครับผม หม่องที่หมายบ่อใหญ่เขากะ บ่ได้จักตัวพี่น้อง ปลาบ่เข้าเลย ฝนกะตกอยู่แต่บ่เข้า มาเข้าบ่อนี่ครับผม มาเบิ่งว่าน้ำมันกำลังลด ปลามันปลาใหญ่หลายครับผม แต่ว่าผมถ่าน้ำลดไปกว่านี้อยู่ เดี๋ยวสิย้ายมาใส่เฮ็ดลอบมาใส่อีกครับผม จักสองสามหลัง ว่ามันสิพอได้จวดบ่ แต่ว่าซึ่งก็ประสบผลสำเร็จแล้วผม ฮู้ว่ามีปลาโอเคน้อยครับผม ปลาหลายแน่นอนครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวเบลลูกอีสานก็ขอลาก่อนครับผม กับปลาค่อสองตัวมันๆ ครับผม สวัสดีครับ